นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ปีเถาะ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับและเป็นวันไหว้พระจันทร์ วันนี้ เหมาะแก่การไหว้พระขอพรนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆสีอับโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงิน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพ หรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูหินสีชมพูเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือรอลิงและวอแหวนเด็กชายที่เกิดวันนี้คุณใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับดำก็คือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชกระเชยและยอหญิงเลขมงคลวันนี้เลข8เลข9และเลข3 Mindset วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับตรงกับวันไหว้พระจันทร์ด้วยนะครับเทศกาลไหว้พระจันทร์จะตรงกับ วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ทางจันทรคติของไทยนะครับและอยู่ในช่วง กลางฤดูใบไม้ร่วงในประเทศจีนนะครับการไหว้พระจันทร์ถือเป็นการขอบคุณพระจันทร์ที่ทำให้ มีผลผลิตของการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์นะครับการสักการะไหว้พระจันทร์จึงหมายถึงผู้ไหว้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ ด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นวันนี้ถ้ามีโอกาสอย่าลืมไหว้พระจันทร์กันนะครับขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ